วันนี้เรา จะพามา ทดสอบไซรัป นี่ ไซรัปจาก น้ำอ้อยสายพันธุ์สุพรรณ50ที่เราทำเองเมื่อคืน ที่จริงจะ ทำน้ำตาลแหละก็เลยแวะเอาทำอันนี้มาขวดหนึ่งตักออกมาจากกระทะเลย เอามาชิมอันนี้ แล้วชิมมันก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือขนมปัง เดี๋ยวเลื่อนจานเข้าไปใกล้ๆกัน เรามาดูตัวไซรัปกันก่อน มันก็เขาเรียกอะไรมันก็เป็นน้ำอ้อยกวนที่ ยังไม่สุกดีนะ ใช่ไหมเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่มันจะคล้ายๆน้ำผึ้งนะ คล้ายๆเลย หวานหอม ฟึบนี่ก็เหมือนเป็นน้ำเชื่อม ที่สามารถเอาไป ใส่กาแฟน้ำชากาแฟได้หมดจะชงอะไรก็ ทำขนมด้วย ก็ได้ แล้วก็เอามา ทานกับ ขนมปังด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู วันนี้หาของกิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเหนื่อย เราตัดอ้อยเยอะมากช่วงนี้ตัดทุกวันเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะไปตัดอ้อยอีก นี่เป็นอ้อยสุพรรณ50จากที่สวน นี่เรามาโรยกันเลย แทนน้ำผึ้งเราจะใช้แทนน้ำผึ้ง เป็นน้ำอ้อยที่เรากวนเอง เห็นไหม ว้าวมันไหลมันก็เป็นน้ำเชื่อมอ่ะ ก็สาธิตการกินนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากพามาดูว่าเฮ้ยมันก็หยดเห็นไหม มันก็เป็นน้ำเชื่อม ชิมอ่ะ ก็จะหวานหอมไปอีกแบบ นะ เหมือนในนี่เลย อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณ50ก็คือมันจะให้กลิ่นหอมที่ มันจะหอม เหมือนขนมมากขึ้น เดี๋ยวเราถ้าเรา ทำขนมเราก็จะเอานี้ใส่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำน้ำตาล สีลำได้น้ำตาลปี๊บได้หรือน้ำตาลก้อนได้เราก็จะใช้พวกนั้นทำแต่ น้ำเชื่อมนี้ก็ยัง เขาเรียกอะไรมันจะเก็บไว้ได้นาน ไซรัปเนี่ยจะเก็บไว้ได้นานเราก็ เอาไว้ใส่น้ำชากาแฟที่บอกกันแหละแล้วก็กินขนมเนี่ยเอามาโรยได้แบบเนี้ยถ้าพวก น้ำอ้อยผงมันจะไม่ได้ไง มันหวานอร่อยดีนะ แล้วมันทำจากอ้อยสด รีดสดๆแล้วก็กวนได้เลย เดี๋ยวเราจะขายด้วยไซรัปนี้ ขอเช็คราคาที่ตลาดก่อน ว่าขวดละเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจก็เตรียมได้เลย เป็นอ้อย จะบอกว่าอ้อยอินทรีย์มันก็ไม่ เราก็ไม่ได้รับรองได้ไม่ได้รับการรับรองจากที่ไหนว่าอินทรีย์ แต่เรารู้ตัวเราเองว่าเรา ไม่ได้ใส่สารเคมีลงไป บอกได้แค่นั้น นี่ อ้อยที่ใส่ขี้ไก่ แล้วแบบสุขภาพอ้อยมันจะดีกว่า แล้วก็ ผลผลิตที่ได้ออกมามันก็จะแบบพอดี ถ้าอ้อยที่ใส่ปุ๋ยมากลำมันก็แตก แต่อันนี้อ้อยลำเราสวย เดี๋ยวจะขอจบคลิป เขาเรียกอะไร เทสไซรัป นี่เป็นครั้งแรกที่เราทำ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้พาดูวิธีทำ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดู วันนี้พามาดูวิธีการกินกันก่อน ว่ามันอร่อย มันหอม ใช้แทนน้ำผึ้งได้ น้ำอ้อยบริสุทธิ์ด้วย แล้วจบคลิปเท่านี้ก่อน